สบายดี สวัสดีทุกคน สำหรับตอนนี้ศูนย์ก็อยู่ที่ตรง BTS ปากน้ำนะครับผม ตอนนี้ศูนย์อยู่ที่สมุทรปราการนั่นเอง ซึ่งคลิปนี้ศูนย์จะพาทุกคนมา ชมสกายวอล์กเชื่อมต่อจาก BTS ปากน้ำนะครับผม เป็นสกายวอล์กที่สร้างมานานนะทุกคนนะ แต่ศูนย์ก็อยากจะพาทุกคนมาดูความคืบหน้านะครับผม ตรงจาก BTS ปากน้ำไปยังหอสมุดเมืองสมุทรปราการ และข้างหน้าที่ทุกคนเห็นนั้นก็เป็นจุดที่เชื่อมต่อจาก BTS ไปยัง จุดชมวิว จะเรียกว่าจุดชมวิวก็ได้ทุกคน เพราะว่ามันติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม ตรงนี้จะมีทางเชื่อมอยู่ประมาณ 3 ทางนะครับ เป็นสกายวอล์กที่ออกแบบได้สวยงามนะทุกคน ตอนนี้ศูนย์ก็ยืนอยู่ตรงสกายวอล์กของ BTS นะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นถนนสุขุมวิทสายเก่า บอกเลยว่าเป็นสกายวอล์กที่ศูนย์เห็นแล้วบอกเลยว้าวมากทุกคนนะ โครงสร้างนี่มองมาตั้งหน้า มองมาแต่ไกลนี่บอกเลยว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆนะ ถ้าเห็นสกายวอล์กนี้เห็นอยู่ในโซเชียลต่างๆ บอกเลยว่าต้องเป็นสกายวอล์กของ สมุทรปราการนะทุกคนนะ เห็นไหมทุกคน ตรงนั้นก็ จะเป็นสกายวอล์กเชื่อมต่อไปยังแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม จะเป็นลาน กิจกรรมหรือว่าลานชมวิวก็ได้นะ เพราะว่ามันติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของถนนสุขุมวิทอยู่นะครับ ซึ่งสกายวอล์กแห่งนี้ก็ ศูนย์ไปหาข้อมูลมานะครับผม ความยาวก็ประมาณรวมทั้งหมด 670 เมตรนะครับผม ศูนย์ได้ไปหาข้อมูลคร่าวๆมาราคานะครับผม ราคาที่งบประมาณสร้างสกายวอล์กแห่งนี้ก็คือ เกือบ 500 ทุกคนนะ เกือบ 500 ล้านนะ คือ 485 ล้านบาท บอกเลยว่า ทุ่มงบประมาณอย่างมหาศาลทุกคนนะ ประเทศไทยนี่บอกเลยว่า ร่ำรวยมากๆทุกคน ดูสกายวอล์กเขานะ เรามองจากไกลๆนี่บอกเลยว่าเหมือนงูมากๆนะทุกคนนะ เหมือนงูเขียวอะไรอย่างนั้นนะ <laughs> รูปทรงนี่แปลกตามากๆนะ อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะทุกคน คือมันสวยงามนะ สวยงามนะ เอาจริงๆมันสวยงาม ประเทศไทยก็ทำได้มาตรฐานอยู่แล้วล่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแยกปากน้ำนะครับผม ถ้ามุ่งหน้า เอ้า ไม่ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นแยกปากน้ำนะครับผม นี่ตรงนี้เขาก็ จะเป็นจุดเชื่อมกับสกายบล็อกของรถไฟฟ้า BTS เดิมที่มีอยู่แล้วนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าเขาจะ แต่ถ้าเขาเปิดให้บริการนะเขาน่าจะตัด ให้มันทะลุกันได้นะตรงนี้ยังไม่ได้ ตัดให้ทะลุกันได้นะทุกคนนะยังเป็นแบบนี้อยู่นะ ข้างหน้าทุกคนเห็นไหมนั่นคือมีพัดลมนะพัดลมระบายอากาศ ตรงนี้ก็เขียนไว้ว่าอันตรายเขตก่อสร้างนะทุกคน ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับเพราะว่าเขายังไม่ได้รื้อ ราวกั้นของสกายวอล์ก BTS เดิมออก ส่วนบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นแยกปากน้ำนะครับผม ถ้ามุ่งหน้าไปตรงเลยก็จะเป็นถนนประโคนชัยนะทุกคนนะมุ่งหน้าไป ตลาดปากน้ำนะครับผม นะตอนนี้ศูนย์ก็เดินลงมาตรง เลียบถนนสุขุมวิทสายเก่านะครับผมถ้า เลี่ยงซ้ายนะครับผม เลี่ยงไปทางซ้ายก็จะเป็นถนนสุขุมวิท ตรงไปถึงชลบุรีเลยนะครับผมตรงนี้นะจะเป็นแยกปากน้ำ ก็จะเห็นสกายวอล์กได้อย่างสวยงามนะครับผม ส่วนตอนนี้ศูนย์กามายืนอยู่ที่ถนนประโคนชัยนะครับผม ฝั่งที่จะมุ่งหน้าเข้าไปยัง เมืองสมุทรปราการนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าสุดอลังการงานสร้างจริงๆทุกคนนะสกายวอล์กทางเดินลอยฟ้าของเมืองไทย นะยาวเกือบ จะเป็นกิโลแล้วทุกคนนะ สุดยอดมาก ทุกคนศูนย์อยากให้ทุกคนคอมเมนต์มาว่าสกายวอล์กแห่งนี้นะมันเหมือนอะไรนะทุกคนนะอย่างถ้ามองไปอีกแบบนึงก็เหมือนหุ่นยนต์นะทุกคนนะ เหมือนแบบทางเดินแบบเชื่อมไปแบบ หอต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เชื่อมต่อหอแล้วใช่ไหมครับผมมันก็คล้ายๆแบบนั้นแหละเนาะ ซึ่งมัน ออกแบบได้แบบสุดยอดมากทุกคนนะก็เป็นอีกสกายบล็อกหนึ่งที่จะมีผู้คนมา ถ่ายรูปกันนะทุกคนนะ สวยมากๆเลย ตรีมโครงเหล็กก็จะเป็นสีเขียวนะครับผม แล้วก็ ตัดกับสีเทา เป็นเฟรมข้างของ ทางเดินลอยฟ้า มองอีกมุมหนึ่งก็เหมือนสกายวอล์กแบบ อวกาศหน่อยนิดหนึ่งนะครับผม ทันสมัยมาก บริเวณข้างหน้าก็จะเป็นจุดตัด เข้าไปยังหอสมเมืองสมุทรปราการนะครับผม เชื่อมไปหอสมเมืองสมุทรปราการด้านซ้ายมือนะ ตรงนี้ก็จะมี บันไดทางขึ้นนะทุกคนตรงนี้นะบันไดทางขึ้นอีกจุดหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ เป็นบันไดธรรมดานะครับผมไม่ใช่บันไดเลื่อน ก็จะ รูปทรงก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนะวัสดุก็จะเป็นสแตนเลสนะผสมกับเหล็ก ว้าวทุกคนตรงนี้มีซ่อง ลมระบายอากาศนะ ตรงนี้ก็อยู่ ด้านล่างของสกายวอล์กนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะข้างล่าง ข้างบนข้างล่างก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนไม่ใช่ข้างบนศูนย์ยังไม่ขึ้นไปนะเพราะว่าขึ้นยังไม่ขึ้นไม่ได้นะ ตรงนี้ก็จะมุ่งหน้าไปเชื่อมต่อกับหอชมเมืองสมุทรปราการนะทุกคนสูงมากๆเลย ถ้าเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะก็จะ ใช้บริการได้อย่าง สะดวกสบายนะเพราะว่าถ้าเราจะเดินทางไปหอชมเมืองสมุทรปราการเนี่ย ถ้าเราไปกับรถไฟฟ้านะครับผมมันจะยุ่งยากเรื่อง การเดินทางไปนะทุกคนเพราะว่าแยกแถวนี้มันไม่มีสกายบล็อกที่แบบจะข้ามนะข้ามถนนนะมันหายาก เราต้องข้าม ไฟแดงนะ มันก็ อันตรายนิดนึง แต่ถ้าเสร็จสิ้นในสมบูรณ์เนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ perfect มากทุกคนนะเพราะว่ามันเชื่อมต่อได้หลายจุด และผังนี้ก็จะ เป็นทางขึ้นทางลงนะทุกคนข้างหน้าที่ทุกคนเห็นนั้นก็จะเป็นบันไดเลื่อนนะเป็นบันไดเลื่อนแบบ ทางขึ้นทางลงนะไม่มีบันไดธรรมดาผังนู้นนะแล้วก็จะมีลิฟต์ด้วย ตรง ถนนประโคนไซ ผัง ที่จะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะฝั่งนู้น บอกเลยว่าโครงสร้างที่แบบสวยงามนะออกแบบได้แบบแข็งแรงนะดูถ้าเรารู้อย่างนี้เลยก็รู้ว่ามันแข็งแรงนะเพราะว่ามันมี เหล็ก แบบเยอะมากๆ ส่วนตอนนี้ศูนย์ก็ เดินอยู่ฝั่ง ถนนประโคนชัยที่จะมุ่งหน้าเข้ายังกรุงเทพนะครับผมแต่ศูนย์เดินย้อนนะเดินย้อนกลับไปยัง มุ่งหน้าเข้า เมืองสมุทรปราการนั่นเองเพื่อที่จะไปพาทุกคนไปดูลิฟต์และก็ บันไดเลื่อนทางขึ้นทางลงนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นลิฟต์นะทุกคนตั้งสง่าอยู่ตรงนี้เลย ก็สามารถเดินทาง สะดวกสบายนะทุกคน ทางขึ้นลิฟต์มีสูง ประมาณนะความกว้างประมาณ90 เซนนะทางขึ้นก็ ไม่กว้างไม่แคบนะ รูปทรงของลิฟต์ก็จะประมาณนี้ทุกคนนะ มาตรฐานก็จะเป็นแบบนี้เกือบทั้งหมดนั่นแหละ และส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ทางขึ้นนะทุกคนนะที่เป็นบันไดเลื่อนขึ้นลง นะ สะดวกสบายมากๆเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนประโคนชัยนะทุกคนนะขาเข้ากรุงเทพมหานคร ที่จะมุ่งหน้าไปกรุงเทพมหานครนั่นเอง สวยงาม แผ่นหลังคาตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นใสนะครับผมเป็น บอกได้คำเดียวว่าสวยมากๆทุกคนนะสกายบล็อกงูเขียวนะตั้งชื่อให้เลยสกายบล็อกงูเขียว นี่จุดนี้เป็นจุดตัดนะสามแยก ทางหนึ่งก็ มุ่งหน้าไป BTS นะ ทางหนึ่งก็มุ่งหน้าไปยังหอสมุดเมืองสมุทรปราการ ทางหนึ่งก็มุ่งหน้าไป ทางขึ้นทางลง ตรงถนนประโคนชัยนั่นเอง ตอนนี้ศูนย์ก็มายืนอยู่จุดทางขึ้นของรถไฟฟ้า BTS นะครับผมสถานีปากน้ำตรงนี้ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่สามารถขึ้นไปสกายบล็อกได้ และตอนนี้ก็มาอยู่ที่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมตรงนี้นะก็จะเป็นทางขึ้นทางลงหรือว่า ทางเชื่อม ที่จะเดินไปยัง BTS ปากน้ำหรือว่าจากปากน้ำมา ที่นี่นะทุกคนนะริมแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อจะมาชมวิวหรือว่ามาทำธุระอะไรต่างๆก็จะมาได้นะครับผมตรงนี้นะ ก็สะดวกสบาย นี่จุดสิ้นสุดของสกายวอล์ก ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้กันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับผม